กำลังใส่บาตรจ้ะวันนี้มาทำบุญที่วัดใหม่สงเปลือย ทำบุญเข้าพรรษา เมืองเพิ่นพากันเข้าแถวเข้าแถวถ้าใส่บาตร อันนี้ใส่บาตรเงินเด้จ้ะนี่ อันนี้เพิ่นใส่บาตรเงิน ใส่บาตรเงินวันเกิด ใส่บาตรวันเกิดจ้าเมืองผลคนหลายหลาย วันเข้าพรรษา จูงลูกจูงหลานมากัน มื้อนี้คนก็หลายอยู่จ้ะ เป็นวันหยุด คนสวยมาใส่บาตร มาทำบุญ ผู้ใดก็อยากเฮ็ดบุญเนาะจ้ะเนาะ ใส่บาตร ใส่บาตรเงิน บาตรวันเกิดจ้ะ ตักบาตรงานเงินวันเกิด ผู้ใดก็อยากเฮ็ดบุญ ใส่บาตรแล้วเพิ่นก็มาตีฆ้อง ตีละฆ้อง ตีฆ้อง ตีระฆัง ทำบุญ มื้อนี้มาเฮ็ดบุญอยู่วัดใหม่สงเปลือยจ้า บุญเข้าพรรษา สาธุ สาธุจ้า